เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการคูณด้วยแม่ ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าการคูณด้วยแม่ ยี่สิบห้า นะครับ เทคนิคเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นเราต้องจำเลขทั้งหมด สี่ ตัวนี้ให้ได้ก่อนเลยนะครับ มี ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย ครับ อ่า พอเราจำเลข สี่ ตัวนี้ได้แล้ว ก็สามารถคูณแม่ ยี่สิบห้า ได้อย่างง่ายดายครับ อย่างอันนี้ครับ เมื่อเรานำ ยี่สิบห้า เนี่ย ไปคูณกับ หนึ่ง ครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า อ่า เราดูแบบนี้กันก่อนเลยนะครับ ยี่สิบห้า คูณสอง เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ยี่สิบห้า คูณสาม ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า คูณสี่ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่า แค่นี้พอ พอเราขึ้นเป็น ยี่สิบห้า คูณห้า เมื่อเราขึ้นเป็น ยี่สิบห้า คูณห้า นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมครับ มันก็จะแบบวนลูปมาแบบนี้ พอเรานำ ยี่สิบห้า คูณหก เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ ตัว ห้าสิบ เนี่ยครับ มันก็จะวนลูปมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำ ยี่สิบห้า คูณเจ็ด เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยครับ เจ็ดสิบห้า ก็วนลูปมา อ่ะ แล้วพอนำ ยี่สิบห้า คูณแปด เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น สองร้อย นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย ก็แบบนี้ครับ อ่ะ พอเข้าใจยังครับ พอเรานำ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ ไปคูณกับ เก้า ก็จะได้เป็น สองร้อย หลักหน่วยก็จะเป็น ยี่สิบห้า ครับ อ่า สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนพอเรานำเป็น สองร้อย เออ ยี่สิบห้า คูณสิบ นะครับ ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นเลข ห้าสิบ ก็วนมานะครับ ส่วน ยี่สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด แบบนี้ครับ ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นไหมครับ แล้วก็นำ ยี่สิบห้า คูณแปด เนี่ยครับ โทษครับ ยี่สิบห้า คูณสิบสอง ก็จะได้เป็น สามร้อย เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆครับ อ่า พอเข้าใจยังครับ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ